สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้วันที่ 3 สิงหาคม พุทธศักราช 2564 วันนี้เราจะมาเรียนหน่วยอะไรกันคะ
หน่วยประชาคมอาเซียนค่ะ
เด็กๆพูดตามคุณครูนะคะ สัปดาห์นี้
สัปดาห์นี้
เราเรียนหน่วย
เราเรียนหน่วย
ประชาคมอาเซียน
ประชาคมอาเซียน
เรื่อง
เรื่อง
ธงชาติไทยของเรา
ธงชาติไทยของเรา
วันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนเกี่ยวกับธงชาติไทย ก่อนที่จะไปเรียนธงชาติไทย เรามาทบทวนธงทุกประเทศกันทั้งหมด 10 ประเทศมีประเทศอะไรกันบ้างนะคะ มาดูกันค่ะ
ค่ะ ประเทศแรกนะคะ ก็คือประเทศอินโดนีเซียค่ะ ก็จะมีสีแดงแล้วก็สีขาวนะคะเด็กๆ
โอเคค่ะ
ประเทศที่2ค่ะ ประเทศสิงคโปร์ค่ะ เด็กๆจะสังเกตเห็นรูปดวงจันทร์แล้วก็ดวงดาว5ดวงนะคะ ประเทศที่3ค่ะ ประเทศบรูไนค่ะ ประเทศที่4ค่ะ ก็คือประเทศของไทยเรานั่นเองค่ะ ประเทศที่5นะคะ ก็คือประเทศเวียดนามค่ะ เด็กๆจะสังเกตเห็นรูปอะไรคะ
รูปดาวค่ะ
ใช่แล้วค่ะ จะมีรูปดาวอยู่ตรงกลางนะคะ ต่อไปค่ะ ก็จะเป็นประเทศฟิลิปปินส์ค่ะ
ฟิลิปปินส์จะมีรูปพระอาทิตย์อยู่ตรงนี้นะคะเด็กๆ สังเกตเห็นพระอาทิตย์ แล้วก็มีรูปอะไรอีกคะ
แล้วก็มีรูปดาว3ดวงค่ะ
ค่ะ
อันนี้นะคะก็จะคือประเทศพม่าค่ะ
มีดาวอยู่ตรงกลางเหมือนกันเลย
ใช่แล้วค่ะ แต่ประเทศพม่าจะเป็นดาวสีขาวนะคะเด็กๆ ต่อไปค่ะเป็นประเทศลาวค่ะ จะมีกลมๆสีขาวอยู่ตรงกลางค่ะ นี่นะคะก็จะเป็นประเทศมาเลเซียค่ะ เด็กๆสังเกตเห็นรูปอะไรคะ
รูปพระจันทร์ค่ะ แล้วก็พระอาทิตย์
ใช่แล้วค่ะ มีรูปพระจันทร์แล้วก็พระอาทิตย์ค่ะ ต่อไปค่ะก็จะเป็นประเทศเพื่อนบ้านเราเองค่ะ นั่นก็คือประเทศกัมพูชาค่ะ ตรงกลางเป็นรูปอะไรคะครูฟิล์ม
เป็นรูปปราสาทค่ะ
ใช่แล้วค่ะธงชาติประเทศกัมพูชาจะมีรูปปราสาทอยู่ตรงกลางนะคะเด็กๆ
ประชาคมอาเซียนทั้ง 10 ประเทศนะคะ เราก็เรียนรู้กันไปแล้ว วันศุกร์ครูฟิล์มมีแบบทดสอบเกี่ยวกับอาเซียนของเราด้วยนะคะ ต่อไปเดี๋ยวเรามารู้จัก ความหมายของธงชาติไทยกันค่ะ เดี๋ยวเราไปฟังเพลงอะไรคะคุณนุ่มนิ่ม
เพลงธงชาติไทยสามสีค่ะเด็กๆ
ไปฟังกันเลยค่ะ
ยืนตรงเคารพธงชาติพวกเราจำไว้ให้ดี ธงชาติไทยมีสามสีจำไว้ให้ดีแดงขาวน้ำเงิน สีแดงนั้นหมายถึงชาติรวมกันเชื้อชาติเผ่าพันธุ์สามัคคีเราอยู่ร่วมกันทุกเชื้อเผ่าพันธุ์รวมเป็นชาติไทยสีขาวนั้นบริสุทธิ์ เปรียบดังพระศาสนา ทำความดีมีจิตเมตตาพระศาสนานั้นอยู่คู่คนไทย สีน้ำเงินคือพระราชาทรงเป็นศูนย์รวมจิตใจ คนไทยได้อยู่ร่มเย็นไม่มีทุกข์เข็นทั่วแคว้นแดนไทย ยืนตรงเคารพธงชาติพวกเราจำไว้ให้ดี ธงชาติไทยมีสามสีจำไว้ให้ดีแดงขาวน้ำเงิน
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ ฟังเพลงธงชาติมีสามสีกันแล้ว ไหนเรามาทบทวนดูนะคะ ธงชาติไทยมีทั้งหมดกี่สีคะ
สามสีค่ะ
แต่ละสีมีความหมายอย่างไรกันบ้างนะ สีแดงหมายถึงอะไรคะ
สีแดงหมายถึงชาติค่ะ
สีขาวหมายถึงอะไรคะ
สีขาวก็หมายถึงศาสนาค่ะ
เก่งมากค่ะ แล้วสีน้ำเงินล่ะคะ
สีน้ำเงินนะคะ หมายถึงพระมหากษัตริย์ไทยค่ะ
เก่งมากเลยค่ะ เยี่ยมเลยอ่ะให้เด็กๆพูดตามคุณครูนะคะ สีแดงคือชาติ
สีแดงคือชาติ
สีขาวศาสนา
สีขาวศาสนา
สีน้ำเงินงามตา
สีน้ำเงินงามตา
พระมหากษัตริย์ไทย
พระมหากษัตริย์ไทย
เก่งมากเลยค่ะ เมื่อเราดูความหมายของธงชาติเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราไปดูนิทานเกี่ยวกับ ประเทศไทยกัน นิทานมีชื่อเรื่องว่า กุ๋งกิ่งเที่ยวไทยค่ะ ไปดูกันเลย
กิ่งเที่ยวไทย เรื่องโดยมนฤดีทองกลอย ภาพโดยนพดลกำจรไพศาล กุ๋งกิ่งหนูน้อยใจดี แสนภูมิใจที่เกิดเป็นคนไทย กุ๋งกิ่งมีเรื่องมาเล่าหลากหลายเรื่องราวเกี่ยวกับเมืองไทย ไทยมี 77 จังหวัดแผนที่เด่นชัดคล้ายขวานเล่มใหญ่ บ้านกุ๋งกิ่งอยู่กรุงเทพมหานคร เมืองฟ้าอมร เมืองหลวงของไทย สวัสดีคือคำทักทาย พนมมือน้อมไหว้ เมื่อเจอผู้ใหญ่ ผู้หญิงพูด สวัสดีค่ะ ผู้ชายพูด สวัสดีครับ พร้อมยิ้มพิมพ์ใจ ธงชาติไทยมีสามสี ทุกสีล้วนมีความหมายต่างไป สีแดงคือชาติ ขาวคือศาสนา น้ำเงินคือราชา พ่อหลวงของไทย เกษตรกรรมเป็นอาชีพหลัก ปลูกข้าวปลูกผัก ทำสวนทำไร่ คนไทยกินข้าวทุกวัน หอมมะลิคือพันธุ์ข้าวหอมของไทย อาหารไทยหลากรสอร่อยเด็ด เปรี้ยวหวานเค็มเผ็ด รับรองติดใจ น้ำพริกแกงเขียวหวานแกงเผ็ด ต้มยำรสเด็ด ผัดกะเพราผัดไทย เที่ยวไทยเที่ยวได้ตลอดปี ขึ้นเหนือเที่ยวดอยมีธรรมชาติป่าไม้ เที่ยวอีสานชมวัฒนธรรม เที่ยวทะเลเล่นน้ำชายหาดงามภาคใต้ วันที่ 13 เดือนเมษายน ชาวไทยทุกคนแสนเบิกบานใจ สุขสันต์รับวันสงกรานต์ที่เราเรียกขานว่าปีใหม่ไทย พ่อแม่แต่งชุดย้อนยุคทุกคนสนุกยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ กุ๋งกิ่งนุ่งโจงกระเบนแค่เข่ากับเสื้อคอกระเช้าสีสันสดใส สรงน้ำพระทำบุญสุนทาน สุขสันต์สงกรานต์รดน้ำผู้ใหญ่ เล่นสาดน้ำเล่นมอญซ่อนผ้า วิ่งเปรี้ยวเดินกะลาสนุกแบบไทยไทย กุ๋งกิ่งสุขใจจริงหนา วันนี้ได้พาเพื่อนเที่ยวเมืองไทย ได้ร่วมอนุรักษ์ประเพณีกุ๋งกิ่งเด็กดีสมเป็นเด็กไทย
เป็นยังไงกันบ้างคะ นิทานจบแล้วสนุกกันไหมคะ
สนุกค่ะ
เอ๊ะเด็กๆได้ตั้งใจฟังกันไหมนะ เด็กผู้หญิงที่เขาเที่ยวในประเทศไทย มีชื่อว่ายังไงคะ
ชื่อกุ๋งกิ่งค่ะ
เก่งมากค่ะ แล้วกุงกิ่งเขากล่าวคำทักทายของประเทศไทยว่ายังไงคะ
กล่าวว่า สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ
เก่งมากค่ะ แล้วธงชาติไทยของเรามีทั้งหมดกี่สีคะ
มีทั้งหมด 3 สีค่ะ
มี3สี สีอะไรกันบ้างคะ
มีสีแดง สีขาว แล้วก็สีน้ำเงินค่ะ
สีแดงหมายถึงอะไรเอ่ย
สีแดงนะคะ หมายถึงชาติค่ะ
แล้วสีน้ำเงินล่ะคะ
สีน้ำเงินนะคะ หมายถึงพระมหากษัตริย์ไทยค่ะ
สีขาว
สีขาวก็หมายถึงศาสนาของเราค่ะ
เก่งมากเลยค่ะ วันนี้เด็กๆเก่งมากเลย ตั้งใจเรียน เดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ แล้วเด็กๆอย่าลืมทำกิจกรรมประดิษฐ์อะไรคะ
ประดิษฐ์ธงชาติไทยค่ะ
ค่ะ เด็กๆไปประดิษฐ์ธงชาติไทยกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ครูฟิล์มกับคุณครูนุ่มนิ่มก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย